โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอเส้นใยกล้วยย้อมสีธรรมชาตินะคะ มันมีแนวคิดมาจากว่าชุมชนบ้านดอนตำบลกูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยเขามีการปลูกกล้วยมากมายหลายชนิดโดยเฉพาะกล้วยตานี แล้วก็ไปศึกษาต่อก็จะพบว่าในต้นกล้วยเนี่ยค่ะมันจะมีกาบกล้วย ซึ่งในกาบกล้วยนี้จะมีเส้นใยที่มีความเหนียวและยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เหมาะสำหรับเอามาทำเป็นวัสดุอะไรก็ได้ที่มันสามารถรองรับน้ำหนักได้ ซึ่งในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีการนิยมเอาเส้นใยกล้วยค่ะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการถักการทอและการสาน โดยเฉพาะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าเนี่ยเขามีอาชีพการทอผ้า ก็เลย จะทำการทดลองว่าเราสามารถเอาเส้นใยกล้วยเนี่ยมาทอเป็นผ้าไหม เมื่อทอเสร็จก็จะสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ ต้นกล้วยนะคะซึ่งแทบจะไม่มีประโยชน์ให้เกิดมูลค่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะขั้นแรกนะคะ เราก็จะทำเส้นใยกล้วย ซึ่งใช้ต้นกล้วยตานีที่มีความ แก่เหมาะสมนะคะโดยดูจากปลีกล้วย พอทำเส้นใยกล้วยเสร็จก็จะไปขั้นตอนของการทำย้อมสีธรรมชาติ โดยเราเอาเส้นใยนะคะไปย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งใช้วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ เช่นเปลือกมังคุด เปลือกลูกเนียง แก่นขนุน แก่นต้นอินทรีย์เหล่านี้เป็นต้นค่ะ เมื่อได้เส้นใยย้อมสีธรรมชาติเสร็จแล้วเราก็ขั้นตอนที่ 3 เราก็คือการพัฒนาผ้าทอ โดยใช้เส้นใย กล้วยย้อมสีธรรมชาตินะคะ เป็นเส้นพุ่งในการทอ แล้วก็เส้นยืนจะเป็นเส้นฝ้ายค่ะ ใช้ภูมิปัญญาในการทอผ้าแบบดั้งเดิมของกลุ่มอาชีพทอผ้าบ้านล่องมุด ค่ะ ลายที่ได้ตอนนี้เรากำลังทำลายที่ได้ก็จะเป็นลายพื้นฐานคือลายขัด ธรรมดาค่ะ พอขั้นตอนต่อไปก็เมื่อได้ผ้าทอเสร็จแล้วเราก็จะไปพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ นะคะ เป็น สิ่งที่ผู้บริโภคสนใจมากก็คือพวกกระเป๋าต่างๆนะคะ ซึ่งเราทำไปประมาณตอนนี้ก็คือ 6 ชนิดเป็นกระเป๋าถือ กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสตังค์หรือไม่ก็ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ แล้วก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเช่นสมุดบันทึกค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าทอเส้นใยกล้วยนะคะ เรานำไปสู่ตลาดและปรากฏว่าได้รับการตอบรับค่อนข้างสูง เพราะว่าหนึ่งเป็นสิ่งอะไรที่อาจจะแปลกใหม่ แล้วก็เป็นการนำอะไรก็ได้ที่มันเป็นธรรมชาติ มายกระดับให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นการเพิ่มมูลค่า แล้วก็ปัจจุบันนะคะลักษณะที่มันอะไรก็ได้ที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ย ผู้บริโภคเขาต้องการสูงอยู่ค่ะ ผลการดำเนินโครงการในภาพรวม ก็จะมีชุมชนอยู่2กลุ่มเนาะมีชุมชนที่ชุมชนบ้านดอนเนี่ยเขาทำเส้นใยตอนนี้นอกจากจะทำเส้นใยส่งต่อให้กับกลุ่มทอผ้าแล้วก็จะมีหน่วยงานภายนอกก็มารับซื้อเส้นใยไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมก็ทำให้กลุ่มชุมชนเนี่ยบ้านดอนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีรายได้จากการทำเส้นใยกับอีกกลุ่มก็คือกลุ่มทอผ้าบ้านล่องมดเนี่ยค่ะก็จะเกิดรายได้จากการที่เขาขายผ้าทอกับขายผลิตภัณฑ์
จากการที่กลุ่มทอผ้าบ้านล่องมุดนะคะได้ริเริ่มสร้างกลุ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 2560 นะคะ ด้วยความช่วยเหลือของวิทยาลัยชุมชนนะคะ เข้ามาพัฒนาทางกลุ่มจากเดิมที่ทอผ้าเริ่มตั้งแต่ผ้าขาวม้าเป็นผ้าทอยกดอกและตอนนี้ทางวิทยาลัยชุมชนก็เข้ามาให้การสนับสนุนการทอผ้าเส้นใยกล้วยนะคะโดยการนำเส้นใยกล้วยจากกลุ่มบ้านภูเต่ามาให้ทาง ชาวชุมชนเนี่ยได้ทอทำให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเราสามารถที่จะต่อยอดโดยการนำผ้าเส้นใยกล้วยเนี่ยค่ะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสามารถ ทำชื่อเสียงให้กับชาวชุมชนค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนเป็นอย่างมากเพราะว่าชาวชุมชนเนี่ย ได้พัฒนาขึ้นมามีความรู้เพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ต่อไปในอนาคตก็สามารถจะส่งต่อให้ลูกหลานได้ด้วยค่ะ
สำหรับอนาคตข้างหน้านะคะก็คือเราจะพัฒนาให้ผ้าทอนะมันมีความละเอียดและความนิ่มมากขึ้นรวมทั้งเพิ่มลวดลายชั้นสูงมากขึ้นเช่นอาจจะเป็นลายปลิกลายลูกแก้วแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันมีความหลากหลายให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะคะก็แนวโน้มอนาคตก็อาจจะ ส่งต่อไปขายต่างประเทศเพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศเขาจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติเยอะ